จะพามากิน เขาเอิ้นอย่างไรไอ้ผม
ทางนี้ทางนี้
มิ้มนะครับผมไม่ใช่ผึ้งนะครับอุ้ยอุ้ยตายตาย
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลังลัง
ลังนี้
ลังมิ้มอ้าว มันจะไม่เหมือนรังผึ้งนะครับถ้ารังผึ้งมันจะใหญ่
เลย
อ่าของป่านะครับผม เนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
หากินยาก
หากินยากนะครับผม
ตัดต้นยางทิ้งประมาณร้อยไร่
อืม ตัดสวนยาง
เออ
คนรวยนะปลูกแล้วก็ตัดทิ้ง
ใส่มะพร้าว
อร่อยจริงๆนะครับ หวานมากเลยครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงสะฮะ
เดี๋ยวนี้
ไปได้ไหมฮะ
อือหือ ตอนนี้อยู่ที่ ป่าหลังหมู่บ้านนะครับ
อ่า
พอดีมา แวะคุยกับ ลูกพี่นะครับผมโอ้โหไปเอา
ครับ
แซก หวานแค่นี้เนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยอยู่
โอ้เม็ด
ใส่เหล้าเนาะอันเนาะ
น้ำหนึ่งใส่ผมเสือเด็กแห้งสุดยอด
เดี๋ยวไปไป
มีบ่เหล้ามีบ่
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทันเอง
นี่แหละเนาะ แห้งใส่แห้งข้างนะเพราะว่ากลางคืนนี่คึกคักขนาดนั้นเหรอโอ้ยบึ้งฝังเลยล่ะหรือเอ๊ะ
ตอนนี้อยู่ที่
โอ้ย
บ้านเกิดนะครับที่นครพนมครับผม
เขาว่าบริรับบรินอนออกมาเลย
ตัดต้นยางทิ้งอยู่
อ่า
โอ้แน่นอน
ไม่ธรรมดานะครับ ลูกพี่นะครับผมเป็นเจ้าของสวนยาง เกือบสองร้อยไร่นะครับ ปลูกมาสิบกว่าปีฮะตัดทิ้งครับ
อ่า
ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะครับ
ใส่ต้นมะพร้าว
ดูเลยครับผม ปลูกต้นยางเสร็จตัดทิ้ง จักปีต้นยางจะปี
อันนี้สิบ
สิบปีและปลูกต้นมะพร้าวแทนนะครับผม
อ่า
อืม คิดดู ที่สองร้อยไร่นี่พูดถึงนี่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะคือพูดแบบของคนอื่นด้วยนะครับ จริงก็มีไม่เยอะแล้วครับผม พอได้อยู่ได้กิน เอามาลองมันดูพี่
อืมใช่ไหมสุดยอด
ผมก็ เคยกินตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับ ลังมิ้ม
เออเออนี่
เอาใส่เหล้าบุไออันนี้เหล้าขาวนะครับผม
เออไอเอาน้ำมันใส่นี่ เอาน้ำไหมน้ำหวานเนี่ยใส่เลย
เดี๋ยว
ใส่น้ำหวานเนี่ย
มะพร้าวน้ำหอมสี่ปีได้ขาย
อืม พร้าวน้ำหอมนี่พันธุ์ของจังหวัดอะไรวะ
ไอ้ จ้าลืมซะละลืมถามเราอยู่ใส่ว่า ว่าเขาให้ตะปุอยู่
มาทางพุทธมาทางพุทธ
แถวมันแถวคนไหนคนละเรื่องอะไร
<coughs> โอ้หวาน
ว่าไปว่าไป
เออเออบีบนู้น
บีบเลยจ้ะโอ้ยบลงได้
นะ โอ้ยมือเจ้าคือคักแท้วะผมเป็นยังผมเป็นยังนัวแหละมันนัวแหละไอ้
โอ้ย
นี่แหละนี่ของแท้เลยนี่
อืม นี่
จับจับจับไหมเออจับจับไหม
โอเคโอเค
นะฮะสดสดเลยนะครับผม
อืม
นะฮะผสมเหล้าขาวนิดนึงครับผม
โอ้ยสุดยอดเลยล่ะ
อืมโอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอด
เน้นเน้นมาเนี่ยเน้นมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออบัดนี้โอเคบัดนี้ฮะ
โอ้นี่นะผสมเหล้าขาวเป็นยาอายุวัฒนะนะครับผม
เออบีบไปเลย เออเนี่ยแหละใส่เลย
อืมโอ้โห
อุ้ย ยอด
คัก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 
ครับครับอยู่นัวเรายอด
เป็นมิ้มป่านะครับผม พอดีแวะมาหาลูกพี่ โอเคครับผมแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ